โอเคเริ่มต้นจากการเปิดเข้ามาวีเพ a ์พาสก๊อปปี้ไอดีเฮ้าตัวเลขหลายๆตัวนั้นหลังจากนั้นเปิดเข่าแอปดิเซียวันไปตรงโอนเงินใส่จำนวนเงินที่เขาต้องการโอนแล้วกดต่อไปหลังจากนั้นแตะค้างไวแล้วกดคําว่าว่างมันจะเป็นไอดีของเฮาชื่อของเฮาขข้นมาเอากดต่อไปเลยหลังจากนั้นกดโอนเงินอ่า กวดสอบความเรียบร้อยคำอธิบายเป็นเสื้อเฮาบอและวันทีเวลาหลังจากนั้นแคปหน้าจอไว้แล้วหลังจากนั้นเฮากะกลับไปโตวีเพย์พาสของเฮาคือเก่าไปแจ้งสั่งซื้อบอนแคชแล้วหลังจากนั้นใส่จำนวนเงินที่เฮาโอนเข้ามาจากธนาคารการค้าและเลือกคู่ใบบินที่เฮาแคปหน้าจอเมื่อกี้นี้ โอเคหลังจากนั้นกดแจงสั่งซื้อตกลงอ่ารล้วตั้งหนึงกดสอบคมเรียบร้อยเนาะหลังจากนั้นกดตกลงเฮาสามารถกดกดสอบว่าสถานะการโอนเงนื่อนของหอาเป็นจังไดโดยที่เขาจะเบิ่งตรงนี้ประวัติการสรั่งซื้อถ้าขึ้นสีสมสมแบบนี้แปลว่าโอเคเขาโอนออกไปแล้วรวถ้าประมาณหาถึงสิบนาทีเงื่อนจะเข้ามาบอลแคดเนาะ โอเคเงื่อนเขามาเป็นทีเดียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเฮาจะโอนไปให้วิเพย์ล่ากดคาว่าโอนให้วิเพย์หลังจากนั้นเฮาจะใส่รหัสสมาชิกที่เฮาต้องการโอนเงื่อนเข้าไปในรหัสนั้นๆสมมติว่าเฮาอาจจะใส่รหัสนี่กดรหัสเข้าไปรหัสสมาชิกของเฮาของวิเพย์ล่าเนาะแล้วกดค้นหาตรงขวามือถ่ายขวามือเบิ้งจะขึ้นเป็นซื้อเจ้าของรหัสสมาชิก เขากดใ่ซ่องทีพอยตตัวแรกใส่จำนวนเงินที่เราต้องการโอนไปและคำอธิบายใส่ยังกไแเรากดต่อไปตัวนี้แมนใส่จำนวนเลขหกตัวที่เราตังขาความปลอดภัยของเขาเรากดเครื่องหมายถูกตกลงเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนาะ